แว่นตาพับได้รุ่นนี้น่าทึ่งจริง ๆ มันใช้การออกแบบตัวเรือนโลหะทั้งหมด ทั้งทนทานและเบา น้ำหนักเพียง ยี่สิบ กรัมกว่า เมื่อสวมใส่แทบจะไม่รู้สึกถึงภาระเลย ไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรืออ่านหนังสือพิมพ์ ยังคงดูคำแนะนำในกล่องยา สามารถทำให้คุณมองเห็นได้อย่างชัดเจน แว่นอ่านหนังสือรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ป้องกันแสงสีฟ้า สวมใส่ได้เป็นเวลานานโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ใช้หมดแล้ว เพียงแค่พับเบาๆ สามารถจัดเก็บได้อย่างรวดเร็ว ไม่กินพื้นที่ ใส่ลงในกระเป๋าเก็บของ พกพาสะดวก ก็ไม่ง่ายที่จะสูญหาย ผู้สูงอายุในบ้านใช้แว่นตาสำหรับผู้สูงอายุรุ่นนี้ เห็นภาพชัดเจน ใช้งานสะดวก ความยุ่งยากที่ต้องสวมแว่นตาหลายคู่ในเวลาเดียวกัน แว่นนี้พับได้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ดีไซน์กระทัดรัด พกพาสะดวก ไม่กินพื้นที่ เหมาะสำหรับใช้ในบ้านเช่นกัน ผู้ใช้เน็ตต่างแสดงความคิดเห็นว่า ได้รับของแล้วรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ซื้อเพิ่มอีก สองสาม ชิ้น มาสัมผัสประสบการณ์กับแว่นตาพับได้ที่สร้างสรรค์นี้กันเถอะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง สามารถซื้อได้ โปรโมชั่นจำกัดเวลา โอกาสที่ไม่ควรพลาด